พ่อเล่นด้วยมา พ่อเล่นด้วยได้ไหม ได้ด้วยได้ไหม เอาตุ๊กตาดำขึ้นมาเล่นบนโซฟาได้ไง หือ ใครให้ตุ๊กตาดำมาเล่นบนโซฟา เออ เบิ่งพี่น้อง ตุ๊กตาดำมัน <laughs> เบิ่งตุ๊กตา เอ้ย ตุ๊กตาคือดำคักดำแน่เลย เออ เยี่ยม พี่บ้า ยอมแยมเป็นหมาพี่บ้า เล่นด้วยได้ไหม มา ขอได้ไหม ขอได้ไหม มันจะกัดได้พี่ดอก ขอไป มันหวงตุ๊กตามัน เออ หวง หวงนะ อันนี้นะ พี่น้องเด้อ หวงนะ ไปเก็บมา ไปเก็บมา ฮึบ ไปมา มา เก็บมา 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 โอ้ เก่งเลย โอ้ เก่งเหรอวะ มา ขอ ขอเนี่ย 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 ขอหน่อย มา ปัญหานะพี่น้องอะ นี่ค่ะเนี่ย ขอ ขอ ขอได้ไหม บ่ให้เลยพี่น้อง วางอีก ขอ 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 เอา เออ รู้แล้ว รู้แล้ว ไปเก็บมา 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 บ่เป็นไง ฝีมือบ่พี่น้อง นี่ ฮู้จักความเลย มาเด้อ แน่ เห็นไหม เอามา ขอ นั่นน่ะ มานั่งเอียงขาอีก ทำไมต้องมานั่ง หึ อ๋อ ยัง ดูหน้าสิ ดูหน้าชัดๆ ดิ ดูหน้าชัดๆ ดิ ดูหน้าชัดๆ ดิ <laughs> ดื้อครับ เช้ามา เช้ามานี่โคตรดื้อเลย ยอมแยมนี่ ไป ไปตุ๊กตาไป ไปตุ๊กตาไป เก็บตุ๊กตามา เอาละ มา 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 <laughs> เออ มา เล่นด้วยเร็ว ขอหน่อย เล่นด้วย มา เล่นด้วย เล่นด้วย เร็ว ขอหน่อย เร็วเร็ว ขอหน่อย เล่นด้วยนะ มา เล่นด้วยมา เร็วมา เร็ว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  ขอหน่อยเร็ว พี่บ่าเร็ว เร็ว ขอหน่อยดิ หวงสองตัวเลยนะ เห็นไหม มีตัวเขียวด้วย ตัวเขียวนี่เล่นได้ไหม ตัวเขียวนี่หวงไหม ตัวนี้ไม่หวง ตัวนี้หวงไหม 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 เอาตัวเขียว เอาตัวเขียวเอานะ เอาตัวเขียวนะ <laughs> แหม เอาตัวเหลืองนะ ตัวเขียวไม่เอา ตัวเหลืองนะ ขอตัวเหลืองได้ไหมล่ะ ได้ไหม จะกัดมือทำไม ถ้าเอาตัวเหลือง อ่ะ ตัวเหลือง ตัวเหลืองก็ไม่ให้ ตัวเขียวให้ไหม ตัวเหลืองไม่ให้ <laughs> ตัวเหลืองใช่ไหม ตัวเหลืองใช่ไหม ตัวเหลือง ตัวเหลืองด้วย ไปเก็บมา เก็บตัวเหลืองมา เนี่ย ไม่เก็บละ <laughs> มาเฉยเลย ยังขี้คร้านเล่นหรือเปล่า ขี้คร้านเล่น เอาเลย เอานะ ไม่เอา ไม่งั้นเอาแล้วนี่ เอาไหมนี่ เอาไหม เอาไหม โอ้ น่ะ เก็บมา <laughs> เก็บมา เก็บมา ขอได้ไหม เอาตัวไหน ตัวเขียวกับตัวเหลือง เอาตัวไหน อยากเอาตัวไหน แบ่งกันคนละตัว เอาตัวเหลืองอ่ะ ตัวเหลืองมา เอาตัวเหลืองมา เบิ่งสิเอาตัวเหลืองมาก่อนนะ เบิ่ง เอาตัวเหลืองมัน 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 หวงหี เอาตัวเหลืองมัน เอามา เร็ว เอาตัวเหลืองมาเร็วๆ เร็ว ไปแล้วพี่น้อง บ่เล่นละ เมื่อยละ บอกลาแฟนคลับหน่อยเร็ว เร็ว เร็ว แยม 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 คันอะไร คันซะงั้น ดูนี่ก่อน เออ บอกลาแฟนคลับก่อนนะ แยมๆ ไปก่อนนะครับ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับผม ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ และกดติดตามช่องยอมแยมด้วยนะครับ คนบ้านนาหมาบ้านนอก สวัสดีครับ